วันนี้เราจะไปล่องเรือสำราญกับบริษัท AIDA Cruise ไปแถบสแกนดิเนเวีย ประเทศนอร์เวย์และเดนมาร์ก ทริปนี้ แปด วัน เจ็ด คืน ก่อนอื่นเราต้องเดินทางมาลงที่สถานีรถไฟเมืองคีล จะมีรถ shuttle bus มารอรับที่สถานีรถไฟ เช็คอินกระเป๋าเดินทางที่นี่ได้เลยไม่ต้องแบกขึ้นรถบัสชื่อและหมายเลขห้องก็ขึ้นรถ
แจ้ง
พร้อมแล้วค่ะไปกันเลย ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีก็ถึงแล้ว ก่อนขึ้นเรือเจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปและทำบัตรประจำตัวนั้นก็ต้องผ่านเครื่องสแกนตรวจร่างกายตรวจกระเป๋าเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยค่ะ
จาก
ขึ้นมาบนเรือก็เดินสำรวจนิดหน่อย มีร้านค้าร้านช้อปปิ้งเหมือนอยู่ในห้างเลย เดินผ่านร้านไส้กรอกเยอรมันเกิดหิวขึ้นมาเลยขอชิมซะหน่อย
เลย
อาหารรวมอยู่ในแพ็กเกจที่ซื้อแล้วอร่อยดีค่ะ
อร่อย
แต่กินชิ้นเดียวพอ จากนั้นก็ขอเดินสำรวจดาดฟ้าเรือ เดินเล่นนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสำรวจอีกที เข้าห้องพักกันค่ะ
เข้า
กระเป๋าเดินทางเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาไว้บนห้องให้แล้ว ห้องน้ำขนาดเล็กๆกระทัดรัดเข้าได้ทีละคนค่ะ สองคนเบียดกันเข้าไม่ได้ มีตู้เสื้อผ้าและตู้เซฟให้ด้วย ชุดคลุมอาบน้ำคนละชุด มีเสื้อชูชีพคนละหนึ่งอัน เดี๋ยวเขาจะมีซ้อมเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน และให้ไปรวมกันที่จุดรวมพล ซ้อมเหตุฉุกเฉินเสร็จแล้วก็มาเดินสำรวจเรือต่อค่ะ อันนี้ห้องสตูดิโอเอาไว้ดูหนังฟังเพลง
ค่ะ
กัปตันประกาศว่าเรือกำลังจะออกจากท่ารีบขึ้นมาบนดาดฟ้าเพื่อที่จะถ่ายรูปและวิดีโอตอนที่เรือออก
เลย เพื่อ
คนขึ้นมารอถ่ายรูปเหมือนกันเยอะมากจนแทบจะไม่มีที่ยืนอ่างจากุซซี่ไว้แช่น้ำอุ่นด้วย
มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าอากาศดีไม่หนาวจนเกินไปจะมาทดลองแช่ ตอนเย็นหิวมากจนลืมถ่ายวิดีโอห้องอาหาร ได้ถ่ายวิดีโอเฉพาะโชว์ช่วงเย็น วันนี้ถ่ายวิดีโอเท่านี้ก่อน คืนนี้ขอเข้านอนก่อนแล้วมาต่อกันที่วิดีโอในวันพรุ่งนี้นะคะ